คุณผู้ชมไปไปกันที่ภาพบรรยากาศโมเมนต์ความน่ารักน่ารักที่เกิดขึ้นในริมขอบสนามฟุตบอล ห้าสิบสาม ปีช่อง สาม กันหน่อยดีกว่านะครับไปเริ่มกันที่เกรทวรินทร์ต้องบอกว่านอกจากวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมเนี่ยจะเป็นวันคล้ายวันเกิดของช่อง สาม ห้าสิบสาม ปีแล้วก็ยังเป็นวันเกิดของกัปตันทีมสีม่วงอย่างเกรทวรินทร์ด้วยหลังจบงานฉลองถ้วยรางวัลกันแล้วเนี่ยก็ยังได้เป่าเค้กฉลองวันเกิดร่วมกับน้องๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟรงกี้ยดาน้องยดานะครับแล้วก็ยังมีวันเกิดตรงกับวันเกิดช่องนะครับก็คือเออ
คือทั้งสามคนเนี่ยเกิดวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมเหมือนกันนะฮะเขาก็
เป๊ะ ใช่
นอกจากจะร่วมเฉลิมฉลองวันเกิดของช่องสามแล้วก็
เป่าเค้กวันเกิดด้วยพี่สมรัก
เป่าเค้กวันเกิดให้กับทั้งสามคนด้วยนะฮะ
พี่สมรักณรงค์วิชัยแล้วก็คุณดิวปิ่นกมลยกเค้กไปเซอร์ไพรส์ให้กับทั้งสามคนเลยนะฮะ ซึ่งเกรทเนี่ยก็บอกว่าดีใจมากปีนี้อายุ สามสิบแปด แล้วไม่ได้มีของขวัญอะไรให้ตัวเองแต่ก็พยายามรักษามาตรฐานของตัวเองไว้ไม่ว่าจะเป็นความฟิตสภาพร่างกายเกรทบอกเลยพยายามจะโกงธรรมชาติให้มากที่สุดหลังจากนั้นบอยปกรณ์ก็เข้ามาร่วมอวยพรวันเกิดด้วยพร้อมบอกจะทำหน้าที่เป็นพ่อสื่อแนะนำตัวสาวๆให้เป็นของขวัญวันเกิดละกันไปดูว่าเขาจะว่ายังไงกันไปฟังกันหน่อยฮะ
โอ้โห
ดีใจมากเลยครับ ขอบคุณมากเพราะว่าคนมาอวยพรวันเกิดผมเยอะ
เมื่อกี้ก็ได้เซอร์ไพรส์ไปแล้ว
ใช่ใช่คือขอบคุณทุกๆคนเลยที่เซอร์ไพรส์ผมขอบคุณทุกคนที่แบบมาทักทายและ Happy Birthday นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบอวยพรทางโซเชียลมีเดียด้วย
พิเศษยังไงบ้างคะปีนี้
ปีนี้พิเศษยังไงปีนี้เลขเพิ่มอีกเลขหนึ่งแล้วอะ
เป็นเท่าไหร่อ่ะสามแปดสามเก้า
ถ้าเอาแบบไม่โกหกกันนะ สามแปดละกัน
แล้วถ้าไม่รักกันอ่ะ
ก็สามสิบ
อ่ามีของขวัญอะไรให้ตัวเองไหม
ไม่มีเลยอะ
อ๋อ
คือก็แบบ same same เหมือนเหมือนเดิมทุกๆปีไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรพิเศษขนาดนั้นแต่ว่า เราก็จะรู้ว่าทุกวันเกิดเราก็โตขึ้นอีกปีหนึ่งแล้วพยายามที่จะรักษามาตรฐานของตัวเองไม่ว่าจะเป็นความฟิตสภาพร่างกายหรือว่าอะไรก็แล้วแต่พยายามจะโกงธรรมชาติให้ได้แต่ก็
จะสู้กับมันเหรอ
อะไรที่เราควบคุมได้เช่นออกกำลังกายดูแลสุขภาพอะไรเงี้ยที่เราแบบควบคุมได้ก็จะทำให้ดีที่สุดเพื่อที่จะได้อยู่หน้าจอไปนานๆ
อ่าหรือว่ามีอะไรให้คุณพ่อคุณแม่ไหมเป็นของขวัญวันเกิดที่ท่านให้กำเนิดมาเลย
อ๋ออันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่รู้ไหมวันเกิดผมพ่อกับแม่ตื่นมาใส่บาตรให้แต่เช้าเลยขอบคุณมากๆเลยนอน
แล้วเราอ่ะ
เพราะวันนี้ต้องเก็บแรงมางานฟุตบอล
อ่า จะหาลูกสะใภ้ให้เป็นวันเกิดของขวัญวันเกิดแม่ไหมหน่อยไหม
คิดว่ายังแต่ว่าถ้าจะต้องเป็นของขวัญมันก็ลูกสะใภ้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าจะมีก็มีไม่จำเป็นต้องเป็นวันเกิดหรอก
อ๋อ
ถ้าจะมีอะนะ
เกิดอยากจะมีก็ค่อยมี
เกิดอยากจะมีก็ไม่มี
อ่าเพื่อนเพื่อนอวยพรยังไงบ้าง
เพื่อนๆก็อวยพรว่ามีเมียไวๆนะอะไรอย่างเงี้ย
คือส่วน ใหญ่ก็เป็นขโมยพรแบบนี้เหรอ
เออใช่ส่วนใหญ่
แล้วสนไหม
เฉย
ขโมยพรไปก่อน
โอ้ยพอเรียบร้อยแล้ว
ๆเขาอวยพรแล้วเอาผู้อวยพรแบบออกอากาศได้ดิ
Happy Birthday to you ครับเพื่อนเกตขอให้มีรักที่ดีสุขสมหวังครับ
อ่า <laughs> เห็นไหมเชื่อยัง
เชื่อยัง
ทุกคนมักจะอวยพรแบบนี้
มีของขวัญให้เพื่อนไหมมีของขวัญให้เพื่อนไหม
ครับผม
เป็น
มีไหมของขวัญเพื่อนอ๋อเขาลงรูปไอจีผมไปเป็นของขวัญไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมอบของขวัญให้คุณเป็นโอกาสดีๆในการได้รู้จักกับใครบางคนเฮ้ย
เฮ้ยบ้าบอ
พ่อสื่อเหรอ
ใครดีวะ
ดี
ของขวัญนี้ดีอะ
ดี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 ของขวัญดีดี
แต่ว่าคือคุณไปต่อคุณต้องไปต่อยอดเราเอง
แต่ยังไม่รู้นะใคร อ๋อ
แต่ความจริงแล้วเขาอาจเขาอาจจะชอบเลือกเองก็ได้
ใช่ครับใช่ครับ
เราก็รู้สเปคเพื่อนเราไงเราก็ต้องหาให้ตรงดิ
แต่สุดท้ายแล้วมันก็ต้องขึ้นอยู่กับเขาชอบแบบไหนด้วย
อยู่อยู่ที่เราอยู่ที่เราหลายๆคนก็ชอบมาชงอย่างนี้แหละ
ใช่ครับ เอา
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมาก
สัมภาษณ์
อ่ะอันนี้
ฝีปากสองคนนี้เขาดีกันจริงๆ
เขาก็ดีนะเป็นเพื่อนที่ดีเดี๋ยวจะนะแนะนำหญิงให้เป็นของขวัญวันเกิดนะฮะ ส่วนที่ใครคิดถึงพี่โป๊ปต้องบอกเลยว่าเมื่อวานนี้หายคิดถึงอย่างแน่นอนนะฮะโดยเฉพาะแฟนคลับของพี่โป๊ปคือไม่ได้เจอกันนานมากเมื่อวานมาเยอะนะสแตนมีสองจุดเลยทีเดียวนะฮะซึ่งเมื่อวานนี้พี่โป๊ปก็ได้เดินไปทักทายแฟนคลับถึงสแตนเชียร์นะฮะพร้อมกับให้สัมภาษณ์ว่าเนี่ยเขาก็คิดถึงงานฟุตบอลช่องสามมากๆเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนชอบงานประเพณีฟุตบอลช่องสามได้เห็นแฟนคลับมากันเยอะรวมถึงแฟนๆที่รักช่องสามก็มาดูส่งเสียงเชียร์กันนะฮะซึ่งเมื่อวานนี้ก็เป็นการเจอแฟนคลับครั้งแรกในรอบสามปีเลยนะหลังจากมีโควิดเขาบอกว่าหลังจากโควิดตัวเองก็คือไม่ได้ออกงานเลยงานนี้ถือว่าเป็นงานใหญ่งานแรกที่ได้ออกงานแล้วก็มาเจอแฟนๆนะฮะพี่ป๊อปบอกเลยว่าที่ผ่านมาพยายามดูแลตัวเองอย่างดีมากเพื่อจะมาเตะฟุตบอลในงานนี้เพื่อละครเออเพื่อแฟนๆละครช่องสามเมื่อวานนี้ก็เลยเตะเข้าไปสองประตูด้วยกันนะฮะ
อืม
อ่ะไปฟังเสียงสัมภาษณ์พี่โป๊ปกันหน่อยฮะ
ถึงมากเพราะว่าจริง ๆ แล้วอ่ะชอบชอบประเพณีฟุตบอลช่องสามมาก เพราะว่ามันมีแบบมีเสน่ห์แล้วก็แฟนคลับมาเยอะมากับ ทุกทุกคนที่รักช่องสามก็จะมาดูกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เชียร์ตลอดเสียงดังมากวันนี้ครับ
ได้มาเจอแฟนๆในรอบ
ในรอบน่าจะ สามสี่ ปีครับผมก็ตอน ตอนหลังจากโควิดก็ไม่ได้ออกงานอีกเลยครับก็มาเนี่ยงานนี้งานใหญ่งานแรกครับก็คือ รักษาตัวเองแบบว่าพยายามดูแลตัวเองมาตลอดไม่ให้แบบเพื่อแบบ เพื่อละครช่องสามด้วยแล้วก็มันก็เลยพ่วงมาถึงฟุตบอลด้วยอย่างเงี้ยเราก็ยังวิ่งได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้กลับมาเห็นบรรยากาศเก่าๆแล้วเป็นไง
ดีใจ happy ครับ happy มากเห็นเพื่อนแฟนๆพี่ๆน้องๆแบบยิ้มเชียร์กันผมก็มีความสุขแล้วครับครับก็ขอบคุณแฟนๆช่องสามนะครับแฟนๆผมแล้วก็แฟนๆนักแสดงน้องๆใหม่ทุกคนเลยครับก็ พวกเราก็ดีใจที่ได้เห็นแฟนๆมีความสุขครับก็อยากให้ติดตามชมกันตลอดไปนะครับ
หลังจากนี้จะออกงานบ่อยๆให้แฟนๆได้เห็นหน้ามากขึ้น
ก็จะพยายามครับพยายามออกงานบ่อย
นะฮะ
ก็รักฟุตบอลนะเธอยิงเข้าในเกมสองประตูลูกโทษอีกหนึ่งนะฮะเหมาคนเดียวไปสามประตูด้วยกันนะฮะ
ไปกันที่หนุ่มคนนี้ดีกว่าสมิธภาสวิทนะครับเป็นอีกคนที่ถือว่าเป็นเดอะแบกของทีมสีเหลืองเดอะแบกนะคุณผู้ชมเออเพราะช่วยทำสองประตูแรกให้กับทีมสีเหลืองตีตื้นให้ทันทีมสีม่วงที่นำไปก่อนนะครับซึ่งถ้าใครได้ดูในสนามเนี่ยก็จะเห็นว่าหลังจากทำประตูได้สมิธก็จะโชว์เสื้อที่สกรีนคำว่า
เก่งมากเก่งมาก
ยิงเพื่อแม่อ่าซึ่งสมิธก็ได้เผยเหตุผลที่มาของเสื้อสกรีนตัวนี้ด้วยนะครับ
อ่า
เพื่อแม่มาบอกกันด้วยว่าเพราะอะไร ยิงเพื่อแม่เนี่ยเพราะอะไรเอาไปฟังเสียงสมิธกันหน่อยฮะ
คือผมเป็นคนที่เล่นบอลมานานแล้วแหละ แล้วเล่นบอลช่องสามมาสามปีแล้ว ไม่ยิงเลย แม่ก็ด่าโทษนะ มึงเล่นบอลมากี่ปีทำไมมึงไม่ยิงทำไมยิงไม่เข้าที มึงปีนี้ถ้ามึงไม่ยิงนะ ฉันจะไม่มาดู เขาเขาจะไม่มาดู แล้วเขาก็จะไม่พาไปเที่ยวด้วย ก็เลยสักไอ้เขียนประชด ยิงยิงให้แล้วนะ เออพอใจแล้วพอใจแล้วนะครับ
รู้เหตุผลยัง
เออ
แม่จะไม่มาดูแล้วนะถ้าไม่ยิงอ่ะ
แม่บอกว่า ก็โอ้โหเล่นฟุตบอลมาตั้งนานแล้วทำไมไม่ยิงไม่เข้านะฮะคราวนี้ก็เลย
เออ และที่สำคัญที่สำคัญแม่ไม่พาไปเที่ยว
เดี๋ยวก่อนสมิธต้องแม่พาไปเที่ยวไหนอะคะสวนสยามเหรอคะ
ถ้ายิงไม่เข้า เออน้องก็เลยต้องนี่เลย
สมิธต้องให้แม่พาไปเที่ยวที่ไหนต่างประเทศหรือเปล่า
เตรียมการมาแล้วยิงเพื่อแม่
เออนางสกรีนมาเรียบร้อยเออนี่แหละฮะอ่ะจากโมเมนต์ประทับใจในสนามฟุตบอลนะฮะต้องบอกว่ามีขอบสนามอีกหนึ่งโมเมนต์หนึ่งความหวานของสองคู่รักมาดู
เอ อ
อันไหนก่อนจะดูอันนี้ก่อนไหมมี เอ็ม เค กับ เอ็น วาย นะฮะคู่ที่จะแต่งงานกันก่อนเลยเอาหมากคิมก่อนดีกว่าหมากคิมนะฮะเมื่อวานนี้ก็ได้โชว์ใน Opening Show แต่ปรากฏว่าหลังจากจบโชว์นะฮะทั้งทั้งคู่ก็โชว์ความหวานแรงแบบแซงหน้าอากาศที่ร้อนมากๆด้วยการยืนโอบเอวกันยืนจับมือกันกลางงานนะฮะเนี่ยเธอ อันนี้คือไม่ได้เซตนะไม่ได้ไม่ได้เซตว่าแบบเนี่ยเธอหลังจากโชว์เสร็จทุกคนต้องจับมือกันแต่อันนี้มันจับกันโดยแบบว่า เป็นกิจวัตรเป็นนิสัยส่วนตัวอะไรอย่างงี้ที่ต้องจับมือกันคนเขารักกันนะนะขณะพิธีกรอย่างแพทณภาถึงกับแซวเลยนะฮะอีกหนึ่งโมเมนต์หลังจากที่หมากเนี่ยแหละกำลังจะยิงจุดโทษบอยปกรณ์ก็เดินเข้าไปถามบอกว่าเนี่ย ให้พูดกับภรรยาว่าที่ภรรยาเนี่ยหนึ่งประโยคหมากก็โชว์ความคลั่งรักนะฮะบอกว่ารักที่สุดเลยนะนะฮะก็เอาแฟนๆน่ะกรี๊ดกันลั่นสนามเลยนะฮะเอาไปดูโมเมนต์ของคู่หมากคิมกันก่อนเลยฮะ
ทำให้โลกรู้ ขอให้งานวันนี้เนี่ยทำให้โลกรู้ ให้สนั่นสด
ฟุตบอลที่มีนักบอลนี่อยู่ด้านหลังแล้ว หล่อไม่ไหว หล่อสุดรวมถึงโชว์ โชว์ก็สุดปังมากนะคะใน Half Time Show จากเหล่าซุปตาร์แล้วก็ Rising Star ไปจนถึงของรางวัลสำหรับผู้ที่มารับชมที่สนามแห่งนี้ค่ะ
และเราอยู่กันที่สนามกีฬาธรรมศาสตร์รังสิตนะคะวันนี้เราเปิดให้รับชมกันแบบฟรีๆ
เรามีเวลาค่อนข้างกระชับนิดนึง
ก็ได้นะพี่อยากเห็น
พี่พี่แอนบอกว่าให้หมากถอดเสื้อเตะเหรอฮะ
ค่ะใช่
ให้คุณพูดกับ ว่าที่ภรรยา
เขาเตะเสร็จเราค่อยถอดไงอันนี้ถอดก่อนได้ไหม
รักที่สุดเลยนะ
อ่า เอาเลยฮะเชิญเลย
ถ้าพร้อมแล้ว
ความรัก
พี่หมากสู้ๆขอให้
อ่า
ข้างรักเนาะ
งานวันนี้เนี่ย
แหม
ทำให้
อันนี้
คนเขา
โลกรู้
ข้างรักเนาะ
นะ
ให้สนั่นสด
อีกคู่หนึ่งก็ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน
จับมือกันแบบแน่นมากกลางสนามมาหลังโชว์เสร็จอ่ะ
โอ้ ยมาคู่นี้กันต่อเลยดีกว่า เอ็น วาย ครับก็มีโมเมนต์หวานแรงไม่แพ้กันจ้ะซึ่งช็อตนี้ผู้ชมทางบ้านรวมถึงผู้ชมในสนามหลายคนอาจจะไม่ได้เห็น เราก็เลยมีภาพมาให้ดูกับช็อตนี้ ซึ่งเป็นช่วงโชว์ half time นะครับ
อืม
ที่ยาย่าเนี่ยไปร่วมโชว์ด้วย ซึ่งหลังจากโชว์เสร็จณเดชน์ก็เดินไปหายาย่าแล้วก็มีการจับไม้จับมือพูดคุยกัน และแล้วณเดชน์ก็จุ๊บไปที่หัวไหล่ยาย่าโชว์ไปหนึ่งทีจ้า ไปดูโมเมนต์นี้กันหน่อย
อ่ะ
อ่ะได้ได้ได้
อ้าว พี่แม่พี่แม่ โชว์สวยไหมคะ
โชว์โชว์
โชว์สวยไหมคะ
เออโชว์น่าสนุกมาก enjoy มากกับทุกโชว์ครับ
คนไหนสวยเป็นพิเศษคะ
เทย่าครับ เป็นคำถามคำถามคำถามฆ่าตัวตายมากเลย ถ้าตอบไม่ดีก็ตายดีครับ
แต่ว่าถูกใจ
ถูกใจครับ ปีนี้ผมว่ากำลังดี โชว์น่ารัก เพลงก็น่ารักด้วย
น่าร
เออมีช็อัตจุ๊บไหล่กันนะน่ารักอ่ะทำไมเขาคลั่งรักกันขนาดนี้
ก
เห็นแล้วแบบ อิจฉาอยู่เด้อ